เวลาห้าโมงแลงก็ได้เวลาทุกคนก็จัดแต่งแบ่งบายปิดคอมเตรียมกลับบ้านกลับซอง แต่ว่าผู้ที่เก็บของตั้งแต่สี่โมงครึ่งก็คืออาลีกินแซบค่ะเพราะว่าหยังว่าติก็คือจังว่านั่นล่ะมื้อนี้นางเฮ็ดงานมื้อสุดท้ายแล้วระหว่างนั้นเนาะก่อนสิเลิกงานหญิงนางก็แล่นไปกอดไปล่าหัวหน้าเด้หัวหน้าก็ฮ้องเอิ้นพวกฉันทุกคนบ่มีผู้ใดลุกไปค่ะย่านไห้นำ <laughs> ตอนที่นางไปสะอึกสะอื้นกอดล่าหัวหน้าเนาะพวกฉันบ่มีผู้ใดกล้าลุกไปเลยเด้หัวหน้าก็บอกว่าพวกมึงมาเอาน้องพวกมึงกลับไประหว่างหัวหน้ากับอาลีก็ได้นั่งอุจุอาจากอดล่ากันอยู่อาลีนี่เข้างานมาหลังฉันประมาณ สี่ห้า เดือนนี่ละหญิงฉันเข้าประมาณเดือนกุมภาจำได้ก็คือกุมภาห้าแปดจังสินะแต่อาลีเข้าประมาณเดือนพฤษภาพวกฉันก็เข้างานได้คนละ เจ็ดแปด ปีพุ่นเด้ถามว่าป๊าดคืออยู่โดนแท้บ่หญิงมันบ่มีหม่องไป <laughs> บ่แม่นค่ะพวกฉันพากันอยู่ด้วยความสุขและก็ความเข้าใจกันจังสินะจากนั้นหลังจากเลิกงานแล้วมื้อนี้เฮาก็สิพากันไปไสวะติเฮาก็สิมานิคมพัฒนาคือเก่าก็มาบ้านผู้ใดก็บ้านน้องอัดนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ได้โทรบอกฉันแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะพี่ดูดวันนี้อาจจะทำบุญบ้านแต่อัดรู้ว่ากลางวันพี่ดุดมาไม่ได้แน่นอนเพราะพี่ดุดทำงานแต่ตอนเย็นพี่ดุดต้องมากินข้าวเย็นกับอัดนะอีนางอันนี้บ่รอให้ฉันตอบรับได้หญิงวางได้หูบ่หวังว่าวันพุธตอนเย็นเราจะได้เจอกันนะถ้าพี่ดุดไม่สะดวกเดี๋ยวอัดให้รถไปรับพุ่นนะหญิงมาฮอดเนาะเพิ่นก็เอาน้ำเก๊กฮวยมาเสิร์ฟค่ะอีนี่ก็ขลาดให้น้องอาลีลิ้นให้แก้วนึงเสียงห้องย่ามาบอกไก่นี่ค่ะผู้สกัดดาวรุ่งของฉันก็คือน้องอัดนี่แหละไม่เอาพี่ดูดกินน้ำเปล่าไปเลยว่าสันว่า <laughs> เนี่ยเห็นบ่พอตากำลังสิได้เกิดก็มาถึงน้องอัดคุ้มกำเนิดตลอดเลยฉันนะมาฮอดฉันก็เลยได้บอกให้น้องอัดฟังเนาะน้องอาลีทำงานของพี่วันสุดท้ายแล้วนะอาลีได้งานใหม่น้องอัดพอได้ยินจังสันนั่งวางในหูบ่เอ้างั้นก็พอดีเลยวันนี้เราก็มาเลี้ยงส่งอาลีไงว่าสัน <laughs> ตอนเที่ยงก็พากันกินเลี้ยงส้มตำแล้วแม่นบ่โต๊ะแรงมากก็ต้องเป็นหมูกระทะค่ะน้องอัดบอกว่าอัดให้แม่บ้านเตรียมเนื้อย่างไว้แล้วเรามากินร่วมกันทีแรกเพิ่นก็จัดแต่งแบ่งบ่ายจัดโต๊ะไปทำพวกฉันอย่างดีเด้ฉันเลยว่าอัดปูเสือกินดีกว่าไหม <laughs> หมูกระทะมันต้องนั่งกินอยู่สาดจังสินะหญิงมันจังสิแซ่บน้องอัดก็เลยบอกว่าโอเคโอเคงั้นปูเสือนั่งกินเลยก็ได้ก็นั่งกินมันกลางเดินเลยตัวนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกอันหนึ่งของน้องอาร์ตกาแฟกับโกโก้ของอีกกินแล้วนะหญิงขับถ่ายง่ายสบายท้องคุ้มหิวตื่นเช้ามานะหญิงเอ้ยท้องนี่โล่งว่าสั่นพุงเพิ่งนี่หายหมดเลยเด้เดี๋ยวฉันสิบอกว่าหลังคลอดเจอกัน <laughs> นี่คือสิบ่จอยจักเทดอกฉันนะหมูกระทะยังบ่ทันได้มาเสิร์ฟเด้แต่ทุเรียนมาเสิร์ฟแล้วเด็กน้อยซุ่มนี่พอแต่เห็นฉันกินทุเรียนพวกนางวางใดหูบ่ถึงจะกินเบียร์แล้วก็กินทุเรียนได้อยู่นะว่าซั่นว่าเอาจัดไปค่ะมื้อนี้สมาชิกแก๊งปองแปงพวกเฮาก็มานำกันสี่คนเหมือนเดิมมาฮอดก็มาพ้อบรรดาครอบครัวน้องอัดแบบว่าพี่น้องพ่อแม่เพิ่นนั่นแหละหญิงเพิ่นอบอุ่นบ่คักก็คือจังฉันบอกนั่นล่ะช่วงเช้ากับช่วงเที่ยงเขาเจ้าก็สิมีการเลี้ยงพระเลี้ยงเพลแม่นบ่แล้วเขาเจ้าก็พากันกินอาหารบุฟเฟ่ต์จังซี่นะและนี่หญิงเอ้ยเหลือหลายบ่คักเทิงแกงไตปลาเทิงแกงเขียวหวานเทิงอีหยังบูฉันก็เอิ้นบ่ถูกเทิงทอดมันน่องไก่จังซี่นะอัดวางได้หูบ่พอดีเลยวันนี้พี่แมนไปเข้ากะพี่แมนไปทำงานพี่ดุดห่อไปให้พี่แมนกินพรุ่งนี้เลยว่าซั่น <laughs> อันร้านไส้บูบินคือกันได้หญิงเห็นพวกฉันลงมาฟ้าวแล่นมาหับมากอดว่าซั่นแล้วก็ถามหาลุงแมนไปไหนพอตาบอกว่าลุงแมนบ่อยู่ก็บ่มาไกลพวกฉันเลยค่ะและนี่เลขาฉันมันยังหนังสั้นเข้ามูฟอ่อนจากทุเรียนยังบ่ทันได้ได้อยู่ <laughs> ก็มีหลายคนยังมาแล้วได้หญิงถามฉันมาอีกว่าน้องอัดเขาเป็นใครคะเขาเป็นญาติส่วนไหนของน้องดุดรู้จักกันมาได้ยังไงเอาจริงๆหญิงฉันบอกแล้วบ่ได้เป็นญาติส่วนใดบ่ได้หูจักกันมาก่อนเลยก็ยังบอกว่าน้องอัดน่ะเพิ่นเป็นเจ้าของแบรนด์กับแบรนด์เอดครีมที่ฉันใส่ฉันขายนั่นล่ะกะที่แรกเพิ่นก็มาจ้างรีวิวซื่อๆก็จ้างแค่คลิปเดียวแต่ว่าพอถ้าพวกฉันได้ลองใส่แล้วติดใจค่ะติดต่อนำเข้าไปฮอดโรงงาน บ่แม่นฉันติดใจคนเดียวพร้อมเด้ก้อนแก้วก้อนคำก็ติดใจเนาะนางบอกวางเด้ฮู้บ่ไปไปหาหมองหาต้นตอไปหามาสต็อกหามาใส่คันใส่ดีเฮาก็บอก เอฟ ซี เฮาใส่นำก็เป็นที่มาของแบรนด์เอ็ดนี่ล่ะแล้วก็เป็นที่มาของความสัมพันธ์ของฉันกับน้องอาร์ตพูดถึงนะหญิงคันคบกันแค่เรื่องธุรกุงธุรกิจน่ะปันเนี่ยพวกฉันไปจากกันตะโดนแล้วแต่อันเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์เหมือนพี่เหมือนน้องแหมเรื่องภายในครอบครัวหรือเรื่องอีหยังฉันก็บอกให้น้องอาร์ตฟังเบิดเลยเด้ให้คือจังแบบว่ารู้สึกเหมือนน้องสาวเหมือนคนในครอบครัวเลยจังซี่แหมนี่ล่ะคำว่ามิตรภาพมันบ่จำเป็นต้องฮู้จักกันมาหลายปีแล้วน้องอาร์ตนะนางบ่ได้แค่เป็นคนใจดีอย่างเดียวเด้อนางเป็นคนฉลาดแล้วก็จิตวิทยาสูงแฮงนางมองคนขาดอีหลีอาสันนางคงสิบ่ได้มายืนฮอดจุดจุดนี้หรอกและนี่ค่ะลีโอลูกชายคนน้อยเพิ่นน่าสิซ้ำปังๆเลยเด้อนี่ประมาณ แปดเก้า เดือนนี่แหละยิ้มเก่งบักคักเลยผมชื่อลีโอครับผมเป็นลูกครึ่งไต้หวันครับอู้เป็นแต่สร้างบักคักจากนั้นฉันก็เลยบอกว่าอาจสามทุ่มพี่ต้องขอตัวกลับนะพรุ่งนี้พี่ต้องทำงานนางบอกโอเคโอเคโอเคที่ไปว่าแล่นเข้าไปในเฮียนไปขนของใบแล้วก็พวกผลไม้ต่างๆมาห่อยเอื้อยกลับ <laughs> เนี่ยคันมานี่บัดใดนะหญิงบ่อืดแต่แนวสิห่อเมื่อห่อกลับแม่นบ่อยากเอาบ่อยากได้ก็ยัดเยียดให้คันแม่นว่าบ่ติดว่าเป็นวันทำงานนะสงสัยพักกันได้นอนอยู่นี่ค่ะๆ <laughs> และนี่ค่ะมาส่งน้องจุฬาก่อนมาส่งก็มาส่งหม่องใดว่าตีห้องแดงค่ะแต่ว่ามาฮอดแล้วเบิ่งนี่ท่านอ้ายเริ่มหูดับแล้วเมา <laughs>